แบรนด์ไทยดูแลผิวสาวไทย เป็นความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ผิวต้องดี สิวต้องหาย หน้าต้องใส BK Acne
Beauty Hall of Fame 2022.
The Winner Best Skincare for Acne Prone Skin สุดยอดสกินแคร์สำหรับผิวเป็นสิวได้แก่ BK Acne Balancing Mask BK Acne Balancing Mask มาร์กปรับสมดุลผิว ช่วยให้สิวยุบ ลดหน้ามัน ดีท็อกซ์ผิว
Beauty Hall of Fame 2022.
The Winner Best Concealer for Acne Prone Skin 2022 สุดยอดคอนซีลเลอร์สำหรับผิวเป็นสิวได้แก่ BK Acne Retouch Concealer Pen BK Acne Retouch Concealer Pen คอนซีลเลอร์เพื่อคนเป็นสิวและผิวแพ้ง่าย ปกปิดดี กลางวันปิดสิว กลางคืนลดสิว
Beauty Hall of Fame 2022.
The Winner Best Powder for Acne Prone Skin 2022 สุดยอดแป้งสำหรับผิวเป็นสิวได้แก่ BK Acne Loose Powder 3D Diamond BK Acne Loose Powder 3D Diamond แป้งฝุ่นสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย โปร่งแสง เนื้อละเอียด คุมมัน
สวัสดีค่ะ พี่แขกค่ะ
พี่นุ่นค่ะ
เราสองคนเป็น founder ของแบรนด์ BK ค่ะ เราอยากให้ผู้หญิงไทยอะค่ะ มีผิวที่สุขภาพดีเป็นสิวแล้วหายได้ในราคาที่เข้าถึงได้อะค่ะ
คือเราอยากเป็นหนึ่งในแบรนด์ไทยที่ช่วยผู้หญิงไทยในเรื่องนี้ค่ะ เราเคยเจอผู้หญิงที่พอเป็นสิวแล้วเขาก้มหน้าลงเขาไม่กล้าสบตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าการที่เราช่วยเขาได้ในเรื่องทำให้เขาหายเป็นสิวเนี่ยในวันที่เขาหายเนี่ยเขาได้เปิดโอกาสได้เงยหน้าขึ้นมามองเรา มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมให้โอกาสนั้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสองคนรู้สึกว่ามันมากกว่าเสียงตอบรับมันมากกว่าใดๆอีกที่ช่วยเขาได้ในเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ BK Acne Mask ค่ะ เป็นตัวแรกเลยค่ะที่เราคิดเราเป็นเภสัชและนักวิทยาศาสตร์ ที่เรารู้ว่าสารสกัดตรงนี้ค่ะ มีความสำคัญมากกับการรักษาสิว อันนี้ค่ะเป็น generation ที่ 2 เราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าผิวที่สมดุลต่างหากที่จะทำให้ผิวนั้นมีสุขภาพดีและยั่งยืน เราก็เลยคิดค้นเป็น Balancing Mask ก็คือการปรับให้ผิวสมดุล การรักษาเชื้อจุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ไม่ดีบนผิวให้มันอยู่ในลักษณะที่ balance ซึ่งสารเหล่านี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด
ในประสบการณ์ที่ลูกค้ากลับมาบอกเรา เวลาเขาใช้ BK Mask อะถ้าเป็นสิวแบบผดเต็มหน้าเลยนะคะ เหมือนผื่นแพ้อะไรมาเงี้ยค่ะ มาร์กทิ้งไว้ 20-30 นาที แล้วล้างออกก็หายเลย บางคนนะคะ เป็นสิวอักเสบแบบเม็ดใหญ่มาก ก็แต้มทิ้งไว้คืนนี้ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยคือยุบแน่นอนคืนเดียวเห็นผล คอนซีลเลอร์ก็ที่เรามีเพิ่มมาค่ะเนื่องจากว่าพอเวลาเรามี BK มาแล้วลูกค้าใช้ค่อนข้างเห็นผลแต่เนื่องจากสีอะเราก็เลยมาพัฒนาให้มันเป็นยาแต้มสิวสีเนื้อการแต้มสิวอะค่ะมันควรแต้มแบบเช้ากลางวันเย็นงั้นก็เอาไปแต้มระหว่างวันเลยก็แล้วกันตัวนี้เราทดสอบด้วย dermatological test แล้วว่ามันปลอดภัยแม้กระทั่งตัวหัวปากกาค่ะถ้าเป็นพู่กันนะคะครีมมันจะมากระจุกอยู่ตรงนี้แล้วเชื้อแบคทีเรียมันจะเข้ามาจัดการเราก็มองว่าเอ้ยถ้างั้นให้มันเป็นพลาสติกแบบนี้พอเวลาคุณใช้เสร็จคุณเอากระดาษทิชชู่เช็ดแล้วคุณก็ปิดมันแล้วมันก็เป็นแท่งที่คุณสามารถเดินทางไปไหนก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ BK Diamond ค่ะที่มันเป็น loose powder เราพัฒนาเนื่องจากว่าเราอยากให้คนเป็นสิวสามารถแต่งหน้าได้
มันไม่ใช่แค่แป้งอย่างเดียว แต่มันช่วยควบคุมความมัน ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน และตัวมันเองก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ด้วย อย่าลืมนะคะว่าคนเป็นสิว สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการปิดสิว ไม่มีใครอยากจะโชว์หน้าสด ฉะนั้นทุกคนจะแต่งหน้าตลอดเวลา คุณก็ต้องเลือกอะไรที่มันปกปิดแล้วไม่ก่อให้เกิดสิวเพิ่มจะดีกว่า
แบรนด์ BK อะค่ะเป็นแบรนด์เล็กๆจากต่างจังหวัดแล้วคลีโอมองเห็นเราดีใจมากที่ product เรามีคุณค่ามันเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาถูกทาง
เพราะคลีโอเป็นตัวแทนของหญิงไทยจริงๆค่ะ
ปฏิภาณเบื้องต้นที่เราคิดในการตั้งบริษัทว่าเราอยากพัฒนาสินค้าที่ดีเพื่อคนไทยในราคาที่เราเข้าถึงได้อันนี้มันเป็น mission แรกของเราแล้วเราก็ยังยืนยันว่าเราจะทำต่อไปเราอยากสร้างโอกาสให้ผู้หญิงไทยได้มีโอกาสได้แสดงตัวตนได้แสดงความเชื่อมั่นตัวเองออกไปได้แสดงพลังตัวเองออกไป
เราขอ support ให้ผู้หญิงไทยมีความมั่นใจแล้วก็ก้าวออกมาทำสิ่งที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้กัน เป็นสิวก็สวยได้ ผิวสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ